โดนแท่งเทียนหลอกใช้แท่งเทียนกลับตัวเข้าเทรดทีไรแพ้ทุกทีเลย วันนี้นะคะทุกคนฟิล์มจะพามาดูการใช้แท่งเทียนกลับตัวแบบใช้ได้จริงไม่โดนหลอกกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ฟิล์มพาทุกคนไปอ่านแท่งเทียนแบบเบื้องต้นกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาดูการใช้แท่งเทียนกลับตัวนะคะ แบบใช้ได้จริงด้วยนะทุกคน คือหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเวลาที่ใช้แท่งเทียนกลับตัวทีไรอะคือแบบแพ้ทุกทีเลยโดนหลอกทุกทีเลยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่รูปแบบแท่งเทียนอะมันก็ใช่นะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปดูแท่งเทียนกลับตัวนะคะ ฟิล์มขอพาทุกคนนะคะ มาดูหลักสำคัญนะคะของการใช้แท่งเทียนกลับตัวกันก่อนเลยนะคะอ่าโอเคนะคะ เบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เช็คสามสิ่งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะใช้แท่งเทียนกลับตัวนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะโอเค อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แท่งเทียนกลับตัวนะคะ สิ่งที่จะต้องเช็คนะคะก็คือเทรนด์ค่ะโอเคไหมคะ เราควรที่จะเทรดตามเทรนด์ใหญ่ โอเคไหมคะ หลายๆคนสงสัย เฮ้ย เราดูแท่งเทียนกลับตัวนะ แล้วมันจะตามเทรนด์ได้ยังไง ตามเทรนด์ได้สิ เพราะว่ากราฟมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเดียว มันก็ต้องมีจังหวะที่ย่อยกย่อยกใช่ไหมคะ สมมติตอนนั้นเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้น โอเคไหมคะ เราก็จะใช้แท่งเทียนกลับตัวในจังหวะที่ราคา มันย่อลงมาหาแนวรับ หรือมันย่อลงมาหา demand นะคะ แล้วเราจะดูแท่งเทียนกลับตัวที่เป็นขาขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ดูจังหวะกลับตัวจังหวะที่มันย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อนั่นแหละนะคะ ทุกคน หลายๆคนถามว่าเราจะใช้แท่งเทียนกลับตัวในจังหวะสวนเทรนได้ไหมนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่แน่นอนการที่เราสวนเทรนอะโอกาสแพ้มันก็จะมากกว่าอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับตามนั้นนะคะ โอเค ทีนี้ข้อที่สองนะคะ ที่เราจะต้องดูนะคะ ก็คือบริเวณที่เราจะสังเกตหรือบริเวณที่เราจะดูแท่งเทียนกลับตัวนั่นแหละค่ะ ควรที่จะต้องเป็นบริเวณที่มีนัยสำคัญนะคะ มีนัยสำคัญยังไงนะคะ อันดับแรกอาจจะต้องเป็นจุดที่มีโซนนะคะ มี demand หรือ supply zone ที่แข็งแรงนะคะ อันดับที่สองคืออาจจะต้องเป็นแนวรับแนวต้านนะคะ ที่แข็งแรงด้วยนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่ายิ่งมีทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกันอ่ะ ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะบางคนอ่ะไปเลือกดูแท่งเทียนในจุดที่มันไม่ใช่อ่ะทุกคนนึกออกไหม ถ้าเราไปดูแท่งเทียนในจุดที่มันไม่ใช่ มันก็อาจจะเป็นแค่แท่งเทียนธรรมดาธรรมดาทั่วไป มันไม่ใช่แท่งเทียนกลับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญมากๆเวลาที่เราดูแท่งเทียนนะคะ ก็คือจุดที่เราดูนั้นน่ะมีนัยสำคัญหรือเปล่าค่ะ ทีนี้มาถึงข้อที่สามนะคะ ที่เราควรจะต้องคำนึงถึงเลยนะคะ ก็คือ time frame นั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูแท่งเทียนกลับตัวใน time frame เล็กๆเนี่ยเราอาจจะโดนหลอกได้ โอเคไหม หรือมันอาจจะใช้ได้แหละ แต่ว่ามันเก็บระยะได้ไม่เยอะนะคะ จะเก็บระยะได้แค่ร้อยจุดสองร้อยจุดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นฟิล์มอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้แท่งเทียนกลับตัวนะคะ ให้ใช้ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เป็น time frame ที่เล็กที่สุดทันไหมคะ แสดงว่าถ้าเล็กกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่จะแหกหรือโอกาสที่จะแพ้เนี่ยก็มีสูงนะคะ แนะนำหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง day นะคะ รวมถึงโซนแล้วก็แนวรับแนวต้านเนี่ยก็ควรที่จะเป็นโซนหรือแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นโซนใน time frame เล็กๆ อย่างนี้ก็ไม่ work เหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะพอเราเช็ค สาม สิ่งที่สำคัญกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาดูรูปแบบ pattern ของแท่งเทียนกลับตัวกันเลยค่ะ รูปแบบแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยนะคะ ฟิล์มจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบของแท่งเทียนกลับตัวแบบ หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง แล้วก็ สาม แท่งค่ะ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง แท่งกันก่อนเลยนะคะ อ่า อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ ก็คือแท่งเทียนกลับตัวที่เป็นโดจินั่นเองนะคะ ลักษณะของโดจิก็คือนะคะ ราคาเปิดและราคาปิดเนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นขีดเป็นเส้นตรงเลยนะคะ หมายความว่าราคาเปิดและราคาปิดเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นโดจิตรงแนวรับนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเห็นแท่งเทียนที่เป็นโดจิบริเวณแนวต้านนะคะ ก็หมายความว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะกลับตัวจากขึ้นเป็นลงนั่นเองค่ะ ทีนี้รูปแบบถัดไปนะคะก็คือ shooting star ค่ะ shooting star เนี่ยจะต้องเกิดที่แนวต้านนะคะทุกคนถ้าเจอ shooting star นะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนั่นเองนะคะ ทีนี้ลักษณะของแท่งเทียนเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการทิ้งไส้ที่ด้านบน เห็นไหมคะ มีการทิ้งไส้ที่ด้านบน และราคาปิดกับราคาเปิดเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ หรือกระจุกรวมกันอยู่ที่ด้านล่างนั่นเองนะคะ หมายความว่าโอเค ราคาเนี่ยถูกดันขึ้นไปก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมีแรงเทขายกลับลงมานะคะ ก็อาจจะมีโอกาสเนาะที่จะกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงได้นั่นเองค่ะ ทีนี้รูปแบบถัดไปนะคะก็คือ Hammer นั่นเองนะคะ Hammer เนี่ยจะตรงข้ามกับ Shooting Star ค่ะทุกคน เรามักจะเจอที่บริเวณแนวรับ โอเคไหมคะ ถ้าเจอ Hammer ที่แนวรับนะคะ นั่นมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะกลับตัวไปจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ เรามาลองสังเกตรูปแบบแท่งเทียนดีไหมนะคะ รูปแบบแท่งเทียนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการทิ้งไส้นะคะ อยู่ด้านล่างเนี่ยทิ้งไส้อยู่ตรงแนวรับนะคะ หมายความว่าโอเคตอนแรกเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะเทลงมานะคะ แต่สุดท้ายมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปนะคะ ทำให้ราคาปิดเนี่ยมันอยู่ กระจุกอยู่ด้านบนเนื้อเทียนเนี่ยกระจุกอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวแบบสองแท่งนะคะ ที่เราพบเจอได้บ่อยแล้วก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ ก็คือ Piercing Star กับ Dark Cloud Cover ค่ะ โดย Piercing Star เนี่ยเราจะสังเกตที่บริเวณแนวรับนะคะ ถ้าเจอเมื่อไหร่นี่หมายความว่ามีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ ที่นี้แพทเทิร์นของมันนะคะ เราจะดูสองแท่งด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าเป็นเป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวแบบสองแท่งเนาะ ให้เราสังเกตสองแท่ง แท่งที่สองเนี่ยนะคะ โลต่ำสุดเนี่ยจะต้องต่ำกว่า Low ของแท่งที่หนึ่งโอเคไหมคะ low ที่สองต่ำกว่า low ที่หนึ่งนะคะ แต่ราคาปิดจะต้องปิดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งเทียนแท่งแรก มันหมายความว่าโอเค ตอนแรกอะมีราคาที่เทลงมาทำให้ low ของที่สองอะมันต่ำกว่า low ที่หนึ่ง แต่สุดท้ายมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปฮึบฮึบฮึบทำให้ราคาปิดเนี่ยมันไปอยู่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเนื้อเทียนของแท่งแรกนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะกลับเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Dark Cloud Cover นะคะ ก็ตรงกันข้ามกับ Piercing เลยนะคะ เรามักจะเจออยู่ที่แนวต้านนะคะ ให้เราสังเกตว่า High ของแท่งที่สองจะต้องสูงกว่า High ของแท่งที่หนึ่ง หมายความว่าโอเค จังหวะแรกมีแรงซื้อดันขึ้นมา มีแรงซื้อดันขึ้นมามาถึงแนวต้าน แต่สุดท้ายมีแรงเทขายปาดลงมาอย่างนี้นะคะ มีแรงเทขายเทกลับลงมาทำให้ราคาปิดเนี่ยปิดได้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งแรก โอเคไหมคะ แสดงว่ามีแรงขายลงมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวเป็นขาลงนั่นเองค่ะโอเคเนาะ แล้วก็แท่งที่สองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น piercing เนี่ย ควรที่จะเป็นแท่งสีเขียวนะคะ มัน มันน่าจะเป็นแท่งสีเขียวไปแล้วแหละนะคะ ส่วน dark cloud cover เนี่ย แท่งที่สองควรที่จะเป็นแท่งสีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอลักษณะแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ ในแท่งที่สามเนี่ย เราก็สามารถที่จะหาจังหวะในการเข้าเทรดได้เลยค่ะทีนี้สุดท้ายค่ะ รูปแบบของแท่งเทียนกลับตัวแบบสามแท่งนะคะทุกคน ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะต้องสังเกตแท่งเทียนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองแท่งนะคะ เดี๋ยวพิมจะบอกนะคะว่าเราจะเข้าเทรดยังไง โอเคไหมคะ อันแรก bullish reversal bar นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ bullish reversal นะคะ ก็จะเป็นการกลับตัวนะคะ จากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้นะคะให้เราลองสังเกตที่แท่งเทียนแท่งที่สองนะคะ สมมุติว่าตอนนี้แท่งเทียนแท่งที่สามยังไม่เกิดนะคะ เราเห็นแค่แท่งเทียนสองแท่งนะคะ แท่งที่สองเนี่ยค่ะ ราคาโลเนี่ยจะต้องต่ำกว่าแท่งที่หนึ่งนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ piercing เลย โอเคไหมคะ โลแท่งที่สองต่ำกว่าโลแท่งที่หนึ่ง แสดงว่ามีแรงเทขายเนี่ยลงมาก่อนนะคะ มีแรงเทขายลงมา แต่ราคาปิดนะคะ ราคาปิดเนี่ยจะต้องปิดอยู่สูงกว่า low ต่ำสุดของแท่งที่หนึ่ง อันนี้ต่างกับ piercing แล้ว โอเคไหมคะ ถ้า piercing เนี่ยแค่ปิดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งแรกใช่ไหมคะ แต่แท่งเนี้ยไม่จำเป็นต้องสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ขอแค่ปิดสูงกว่าราคาต่ำสุดของเมื่อวานก็พอนะคะ นั่นหมายความว่ามีโอกาสนะคะที่ราคาเนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องสังเกตอยู่ที่แนวรับหรือว่า demand zone ด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเข้าเทรด เวลาที่เราเจอ bullish reversal bar นะคะ เราสามารถที่จะเข้าเทรดในแท่งที่สามได้เลยค่ะ รอให้แท่งที่สองปิดปุ๊บ พอเปิดแท่งที่สามปุ๊บ เราสามารถที่จะ buy ได้เลย และระยะ เอส แอล เนี่ยเราสามารถที่จะวางไว้ ใต้ low ต่ำสุดของแท่งที่ สอง นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะลักษณะของ bearish reversal bar ค่ะ bearish reversal ก็คือกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนั่นเองนะคะ เราควรที่จะสังเกตรูปแบบแท่งเทียนเนี้ยนะคะ ในจุดที่เป็นแนวต้าน หรือว่าในจุดที่มี supply zone นั่นเองนะคะ ลองมาดูกันค่ะ ดูสังเกตจากแท่งที่สองนะคะ high ของแท่งที่สองเนี่ยจะต้องสูงกว่า high สูงสุดของแท่งที่หนึ่งนะคะ หมายความว่าโอเคมีแรงซื้อดันขึ้นมาในช่วงแรกนะคะ แต่สุดท้ายราคาปิดของแท่งที่สองเนี่ยจะต้องปิดต่ำกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่หนึ่งก็คล้ายๆกับ Dark Cloud Cover แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดว่าปิดลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะ ขอแค่ราคาปิดเนี่ยต่ำกว่าราคา high สูงสุดของแท่งที่หนึ่งก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงได้เนี่ยก็จะดีมากเลย ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยแท่งที่สองปิดแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้าเทรดในแท่งที่สาม ตอนที่แท่งที่สามเปิดแท่งได้เลยนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ bullish reversal เนาะ พอแท่งที่สองปิดปุ๊บเข้าเทรดในแท่งที่สามได้เลยนะคะ แต่ถ้า bearish reversal เนี่ยเราก็จะเทรด sell นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้รูปแบบแท่งเทียนกลับตัวแบบสามแท่งเนี่ย อย่างแรกที่ฟิล์มบอกไปนะคะ ก็คือสามารถเข้าเทรดได้ตอนที่แท่งที่สามเปิดแท่งมาเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าจะเอาให้ชัวร์นะคะ ก็คือรอแท่งที่สามเนี่ยปิดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเข้าเทรดในแท่งที่สี่ก็ได้ค่ะ ดูตัวอย่างจากภาพวาดไปแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูกับกราฟจริงบ้างค่ะ โอเคอะณตอนนี้นะคะจากกราฟนะคะ ฟิล์มได้ตีแนวรับแนวต้านไว้ให้ทุกคนแล้วนะคะ เราลองมาดูที่จุดแรกกันเลย ที่จุดจุดนี้นะคะ ทุกคนลองดู ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านนะคะ ที่ราคา หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นกราฟทองคำนะคะ ทุกคนลองดูซิว่าแท่งเทียนเนี้ยนะคะ เป็นรูปแบบของแท่งเทียนกลับตัวหรือเปล่านะคะอ่ะลองตอบไว้ในใจนะคะ ฟิล์มจะเฉลยเลยแล้วกันนะคะนี่แท่งนี้นะคะเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแท่งเทียนกลับตัวที่เป็นลักษณะของ bearish reversal bar นะคะ เป็นแบบสามแท่งนั่นเองนะคะ ทุกคนจำได้เนาะว่าเงื่อนไขของมันคืออะไรนะคะ แท่งที่สองเนี่ยต้องทำ high สูงกว่าแท่งที่หนึ่ง หมายความว่าตอนแรกมีแรงซื้อดันขึ้นมานะคะ ถึงแนวต้าน หลังจากนั้นมีแรงขายเทกลับฟืบทุกคนเห็นไหมว่าโอ้โหทิ้งไส้ยาวมากนะคะ ทิ้งไส้ยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาปิดเนี่ยสามารถที่จะปิดต่ำกว่าราคาสูงสุดของแท่งที่หนึ่งได้นะคะพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแท่งถัดไปเนี่ยแท่งที่สามเนี่ยพอเปิดแท่งปุ๊บเราสามารถที่จะเทรด sell ได้เลยนะคะ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ swing high ก่อนหน้า swing high ที่สูงที่สุดตรงนี้นั่นเองนะคะ หรือถ้าจะเอาให้ชัวร์จริงๆก็อาจจะต้องรอแท่งที่สามเนี่ยปิดก่อน แล้วค่อยมาเข้าเทรดในแท่งที่สี่ก็ถือว่ายังทันอยู่นะคะ โอเคเนาะอันนี้เป็นลักษณะของ bearish reversal bar นะคะอ่าทีนี้ถัดไปนะคะอ่าเรามาดูตรงนี้ อันนี้เป็นแนวรับนะคะ หนึ่งเจ็ เก้าศูนย์ นะคะ เป็นแนวรับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ราคาเนี่ยลงมานะคะ ลงมาแล้วทุกคนลองดูซิว่ามันเป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวแบบไหนนะคะโอ้โห ชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ bullish reversal bar นั่นเองนะคะ เงื่อนไขก็คือ โลต่ำสุดของแท่งที่สองเนี่ยต่ำกว่าโลของแท่งที่หนึ่งนะคะ แสดงว่าโอเค ช่วงแรกมีแรงเทขายลงมานะคะ แต่สุดท้ายอู้มีแรงซื้อขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ดันราคากลับขึ้นไปนะคะ ราคาปิดเนี่ยอยู่เหนือราคาต่ำสุดของแท่งที่หนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นแท่งถัดไปแท่งที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะเทรด buy ได้เลยนะคะ แล้วก็วางระยะ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ swing low ต่ำสุดของแท่งที่สองนั่นเองนะคะ เห็นไหมโอ้โห แล้วราคาเนี่ยก็ขึ้นไปต่อแบบสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ bullish reversal bar นั่นเองนะคะ ทีนี้ลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งละกันนะคะ อย่างตัวอย่างเนี้ย หืม ทุกคนลองดูนะคะ แท่งเทียน แท่งสีแดงเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวแบบไหนเอ่ย แท่งสีแดงนี้จริงๆเป็นลักษณะของ bearish reversal bar ก็ได้เหมือนกัน โอเคไหม ราคา high สูงกว่า high ก่อนหน้า และราคาปิดเนี่ยปิดต่ำกว่านะคะ ราคาสูงสุดของแท่งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่า เฮ้ย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า outside bar ก็ได้นี่ หรือว่า engulfing นะคะ ก็คือทั้งแท่งเนี่ยใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้าเลยนะคะ ทั้งเนื้อเทียนทั้งไส้เทียนอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นรูปแบบของแท่งเทียนกลับตัวอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นกราฟใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ฟิล์มขอลองพาทุกคนนะคะ ไปดูกราฟ time frame day กันบ้างนะคะ จริงๆเวลาเราเทรดเนี่ย แท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เวลาที่เราดูในแท่งเทียน day นะคะ คือพอเราดูแท่งเทียนของเมื่อวานนะคะ ของวันก่อนหน้า ยิ่งถ้ามันเกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวในจุดที่ใช่ ในจุดที่เป็น demand supply หรือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเนี่ยค่ะ โอ้โห วันนั้นเนี่ยมองออกเลยว่าจะเทรดยังไงดี ทันไหมคะอ่ะ ทุกคนลองมาดู อันนี้เป็นกราฟปัจจุบันเลยนะคะ เป็นกราฟปัจจุบัน เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ราคาตอนนี้แท่งเทียนแท่งนี้นะคะ มันติดอยู่ที่ supply อันนี้เป็น supply ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ฟิล์มตีกรอบไว้ แล้วก็หูดู imbalance สิ <laughs> imbalance แข็งแรงมาก ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเป็นแท่งสีแดงขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า supply เนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วราคาเนี่ยเข้ามาถึง supply zone และปิดเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนดู เป็นลักษณะแบบไหนคะ bearish reversal ชัดเจนนะคะ ชัดเจนมากเลย คือทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้า แต่ราคาปิดเนี่ยทิ้งไส้ลงมาเห็นไหมคะ ราคาปิดต่ำกว่าราคา high ก่อนหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งที่สามเนี่ย พอเปิดแท่งมาเราสามารถที่จะหาจังหวะในการเทรด sell ได้เลย แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ swing high ก่อนหน้านั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์นะคะ จากแท่งเทียนกลับตัวกันไปเยอะพอสมควรนะคะ เราจะไม่โดนแท่งเทียนหลอกอีกต่อไปโอเคไหมคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมีแบบไหนบ้าง แล้วก็จุดที่เราควรที่จะดูแท่งเทียนกลับตัวนะคะ ต้องดูอะไรบ้างนะคะ สามสิ่งที่ฟิล์มแชร์ไปตอนแรก เทรนด์ควรจะตามเทรนด์นะคะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของจุดที่สังเกตนะคะ ควรจะต้องเป็นจุดที่มีนัยยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่มีโซน หรือว่าเป็นจุดที่มีแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ time frame ที่เราใช้ดูนะคะ ยิ่ง time frame ใหญ่ยิ่งออกฤทธิ์ได้เยอะนะคะ ยิ่ง time frame ใหญ่ ยิ่งโอกาสที่จะ win มากนะคะ time frame ที่เล็กที่สุดที่แนะนำให้ดูแท่งเทียนกลับตัวก็คือ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปดูแท่งเทียนกลับตัวในรายนาทีเนี่ยอาจจะเก็บระยะได้ไม่เยอะแล้วก็โอกาสแพ้เนี่ยมีมากด้วยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมแบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูได้รับชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย